ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องแสงเทียนนำทางครับ วันนี้และก่อนอื่นนะครับก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการ พูดคุยกันถึงเรื่องเหรียญกษาปณ์นะครับซึ่งวันนี้นะครับ แสงเทียนยกตัวอย่างเหรียญมาหนึ่งชนิดนะครับซึ่งเป็นชนิดละห้าบาทนะครับเหรียญที่น่าสะสมมากๆนะครับจึงเป็นอีก แบบหนึ่งครับอีกแนวทางหนึ่งจึงอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับได้เริ่มสะสมกันและก็วันนี้ครับจะมาบอกเทคนิคนะครับการ ดูเหรียญนะครับว่าเหรียญที่มีราคา หน้าเหรียญที่ค่อนข้างจะถูกครับเราดูยังไงสังเกตยังไงให้ได้เหรียญที่มีราคาที่สูงมากกว่าหน้าเหรียญไปหลายเท่าตัวนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะเข้าเรื่องราวสาระดีๆนะครับเราก็อยากจะ ขอกำลังใจครับโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องของเราครับคือช่องแสงเทียนนำทาง เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เพื่อไม่เป็นการให้เสียเวลานะครับเราก็มาเริ่มกันเลยครับที่เหรียญแรกนะครับ เป็นเหรียญห้าบาทนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งเป็นเหรียญที่น่าสะสมมากๆนะครับสำหรับเหรียญนี้ ชุดนี้นะครับ ข้อมูลของเหรียญครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะ สีขาวนะครับ เคลือบไส้ทองแดงครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ห้าบาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับยี่สิบสี่มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กรัม ด้านหน้าครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับส่วนชิดวงขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ขอบเหรียญด้านนอกนะครับก็จะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญนะครับก็จะมี พระอุโบสถนะครับวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับบริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยครับตามด้วยปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับถัดลงมาครับก็จะเป็นเลขห้าไทยเลขห้าอาราบิครับซึ่งเป็นเลขบอกราคาครับมีข้อความคำว่าบาทคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองครับ ลักษณะของเหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนี้ครับค่อนข้างจะสวยงามนะครับรายละเอียดของเหรียญค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ รอยโค้งรอยเว้ารูปเหรียญต่างๆนะครับ นะครับ ลวดลายต่างๆค่อนข้างจะสวยงามชัดเจนครับสำหรับเหรียญรุ่นชนิด ห้า บาทนะครับ สำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ สามสิบเอ็ดล้านนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นสามพัน เหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าไม่มาก เท่าไหร่นะครับถือว่าค่อนข้างจะน้อยเลยทีเดียวสำหรับ เหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับจึงมียอด การประเมินอยู่ที่ ราคาประเมินจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับแต่ถ้าพี่ๆน้องๆครับถ้าอยากจะได้เหรียญที่มี ราคาที่สูงมากกว่านี้นะครับแสงเทียนอยากจะแนะนำให้ไปดู เหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับซึ่งมีลักษณะพิเศษนี้ราคาก็ค่อนข้างจะสูงครับและก็กำลังเป็นที่นิยมครับของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญ พระเศียรตรงหรือว่าพระเศียรเอียงนะครับหรือเหรียญที่มีเนื้อเกินต่างๆนะครับซึ่งราคานั้นค่อนข้างจะสูง กว่าราคาหน้าเหรียญไปหลายเท่าตัวนะครับ จึงอยากจะมา ให้ข้อมูลนะครับกับพี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับได้ เพิ่มมูลค่าของเหรียญกระสาบเรานะครับถ้า เหรียญหายากนั้นก็หายากครับส่วนมากจะอยู่กับที่นักสะสมเหรียญรุ่นเก่าครับที่เป็นระดับมือฉมังนะครับซึ่ง มีการ เก็บสะสมไว้นานนะครับแต่เราถ้าเป็นสะสมรุ่นใหม่ครับเราต้องสังเกตเอานะครับว่าจะ มีดูเหรียญแบบไหนครับถึงจะได้ราคาที่สูงนะครับ เราก็มาดูกันอีกรุ่นหนึ่งนะครับของเหรียญห้าบาทสำหรับคลิปนี้นะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับเลขสวยนะครับเลขสี่สี่นะครับเลขเบิ้ลเลขสวยนะครับสำหรับรุ่นนี้ครับ รายละเอียดของเหรียญนะครับก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับรูปวัดรูปเว้ารูปโค้งตัวหนังสือครับขนาด กระเบื้องปูทางเข้า หน้าพระอุโบสถนะครับก็ยังชัดเจนเลยนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับก็จะเป็น เหรียญกระสาบครับ เคลือบไส้ทองแดงครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ห้าบาทเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบสี่มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กรัมด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับหรือพ่อหลวงรเก้าของเรานั่นเองนะครับ ส่วนวงขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับบริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับตามด้วยปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ ห้า บาทนะครับ รุ่นปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นี้ครับมียอดผลิตอยู่ที่ เจ็ดสิบหก ล้านนะครับ ห้าแสนหกหมื่นหกพัน เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับจึง เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับ อีกแนวทางหนึ่งอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากัน เนื่องจากเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ได้เริ่มมีการ เก็บคืนเข้ากรมกษาปณ์ไปเยอะแล้วนะครับ เพื่อที่จะนำไปหลอมแล้วก็นำไป ผลิตเป็นเหรียญกษาปณ์รุ่นใหม่เข้ามาครับ เพื่อจะมาใช้ในระบบหมุนเวียนของประเทศไทยต่อไปนะครับ จึงอยากจะมาแนะนำให้เริ่มเก็บกันตั้งแต่วันนี้นะครับอีกภายในไม่กี่ปีข้างหน้านะครับ เหรียญรุ่นไหนก็ช่างนะครับก็น่าจะเป็นเหรียญที่มีราคาสูงครับ ไม่แน่ไม่นอนครับยอด ผลิตที่แสงเทียนรายงานให้พี่ๆน้องๆรับชม รับฟังกันนี้ครับ อาจจะไม่ใช่ยอดเต็มแล้วก็ได้นะครับณปัจจุบันนี้ไม่ทราบ ว่า ยอดผลิตจริงๆแล้วเหลืออยู่เท่าไหร่กันแน่นะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ เหรียญรุ่นปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นี้ครับราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ เจ็ดสิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ แต่ถ้าพี่ๆน้องๆนะครับ ถ้าอยากจะได้เหรียญที่มี ราคาสูงมากกว่านี้นะครับ แสงเทียนอยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษครับ ซึ่งมีลักษณะพิเศษนั้น ราคานี้ค่อนข้างจะสูงนะครับ ซึ่งว่าเป็นกำลังเป็นที่นิยมครับของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญนะครับ เล่นเหรียญแปลกนะครับ ซึ่งราคานี้ค่อนข้างจะสูงกว่า ปัจจุบันอีกหลายเท่าตัวครับอาจจะถึงหลัก สี่ห้าร้อยหรือหลักพันไปเลยครับ ถ้าเป็นที่ที่เหรียญเหรียญแปลกนะครับ แล้วยิ่ง เป็นเหรียญที่หายากติดลำดับแล้วก็นะครับ ราคาก็อาจจะสูงขึ้นกว่านี้อีกหลายเท่าตัวไปเลยนะครับ เราก็มาดูกันที่เหรียญสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ รูปร่างของเหรียญก็ ถึงจะเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับสำหรับเหรียญรุ่นปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นี่ครับก็เป็นเหรียญที่มีลักษณะของเหรียญค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ทั้งตัวหนังสือครับรูปวอลรูปโค้งต่างๆนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญกระสาบนะครับ โลหะสีขาวเคลือบไส้ทองแดงครับ ราคา ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นพ่อหลวงรอเก้าของเรานะครับ ส่วน ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยครับ ตามด้วยปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นั่นเองนะครับ ส่วนยอดผลิตนะครับ ยอดผลิตอยู่ที่ ยี่สิบแปด ล้านนะครับ สี่แส แปดหมื่นห้าพัน เหรียญครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ ถือว่าน้อยมากๆนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับสำหรับ ยี่สิบ กว่าล้านนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมเริ่มมองหากันนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้ ได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นบางส่วน ไม่แน่ไม่นอนอาจจะเรียกเก็บคืนไปเยอะเราก็ได้นะครับ เนื่องจากว่า <coughs> จะนำไปหลอมครับหลอมละลายเพื่อจะผลิตเหรียญรุ่นใหม่ออกมาครับ ใช้ในระบบหมุนเวียนของประเทศไทยนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินจะอยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ แต่ก็อยากจะได้ราคาที่สูงนะครับ แสงเทียนอยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษครับ ซึ่ง ถ้ายิ่งเป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับ หรือว่าเหรียญเนื้อเกินต่างๆครับ ราคาก็ค่อนข้างจะสูงกว่าหน้าเหรียญแน่นอนนะครับ ซึ่งเหรียญลักษณะพิเศษนี้กำลังเป็นที่นิยม ของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญนะครับ ส่วนมากนะครับ กำลังเป็นที่นิยมซึ่ง มีราคาที่ค่อนข้างจะสูงอีกด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกัน สำหรับคลิปนี้ครับแสงเทียนนำทาง สวัสดีครับ